ก็อากาศสวัสดีคุณด้วยนะครับอยู่ผมเช่นเคยนะกับ LINE เกมเศรษฐีแล้วก็เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครใหม่ด้วยนะครับก็เป็น อีเวนต์การ์ดตัวละคร ก็มาจากนี่เลยนะครับ ยอมรานะครับอีโวกับตำนานนะครับ โอเคนะเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับเราไปดูที่อีเวนต์กันนะครับ โอเคนะขออภัยด้วยครับเมื่อกี้เสียงรถตัวสาวโหสายซิ่งเหลือเกิน เดี๋ยวไปดู อีเวนต์กันนะครับนี่เลยก็มีอะไรมาบ้างนะก็ ก็นี่ครับกิจกรรมก็เปิดล็อกอินแล้วสิบวันนะครับของยอมรานะครับถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหานะครับ ก็สามารถรับมากกว่า หนึ่งพัน เพชรนะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง โอเคแล้วก็ จำกัดจัดอีเวนต์รับเงินคืนนะครับสามารถรับเพชรคืนได้สูงสุด หนึ่งพัน เพชรนะครับ ก็ ใช้สองร้อยเพชรนะครับก็ได้สองร้อยเพชรนะครับใช้ห้าร้อยเพชรก็ได้สามร้อยเพชรนะครับแล้วก็ใช้พันเพชรก็ได้ห้าร้อยเพชรนะครับ หนึ่ง ไอ ดีต่อหนึ่งครั้งนะครับ เอาโอเคก็พิธีการ์ดตัวละครกันนะครับ ยอมลาที่กลับมาอีกครั้งนะครับ อืม ความสามารถก็ไม่มี โอเคเขาไม่มีบอกเลยไม่มีบอก เอาไปที่อีเวนต์ตัวตุ้ยการ์ดตัวละครนะครับ นี่นะครับก็อีโวยอมลากับตำนานนะครับก็วิธีหาก็นี่แพ็กการ์ดนะฮะ แล้วก็หาตัวเอง ถุงที่รู้ที่มานะครับก็จะได้พวกนี้มาของ A บวกครับ ตำราพับนะครับ A บวกหนึ่งถึง A บวกสี่นะฮะ ก็หาให้ครบอย่างละสองชิ้นนะฮะก็ได้มานี่มานะครับเงานะครับเงาของยอมลานะครับ ดูรู้แล้วจะได้ไม่ คงจะได้ยากอ่ะออกยาก เอ หนึ่ง น่าจะออกยากกับ เอ สี่ ก็จะได้มาห้าใบนะครับแล้วก็ได้นี่ S นะครับ ชิ้นจือนะครับ แล้วก็อันนี้ก็โบนัสนะครับรางวัล แล้วก็ใช้เพชรรับไอเทมเพิ่มนะครับที่เรา ใช้เพชรไปนะครับ นี่วิธีการเล่นเลยนะครับก็คงจะไม่มีอะไร แล้วก็ไปที่ร้านค้ากันนะว่ามีอะไรมาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเป็นเพชรการ์ดนะ นี่เลยเขาหามาครับ สองร้อยเพชรนะครับ แล้วก็ร้านค้าลี้ลับนะครับนี่อะไรพิเศษนี่ครับนี่ จะเป็นมีสามเหลี่ยมนะครับเพิ่มทุกสถานะนะครับ แล้วก็ร้านค้าอะไรเออเนี่ยซื้อมา นี่มันราคาเท่าไหร่ ตอนซื้อก็หนึ่งพันหนึ่งร้อยอ่ะ ก็จะได้ S นี่มาหนึ่งใบ แล้วก็มาสองใบ ก็ประมาณสองพันอ่ะเสียต้องเสียต้องประมาณสัก อืมประมาณพันพันพันห้าไปประมาณพันห้า ก็มันจะได้หรือเปล่านะ นี่ก็ครอบตูมนะครับนี่พิเศษนะ โอเค ไปดูความสามารถกันก่อนนะครับ แล้วก็ลืมดู โอเค เราไปที่ตำนานแล้วกันเดี๋ยวว่า เหมือนกันไหมตำนานกับ อีโว เปอร์เซ็นต์ ไปดูที่ skill อี โว ก่อนนะก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้โอเคแล้วก็อาจจะไม่เหมือนกัน ก็ skill นะครับก็ skill ก็ของมันก็คือเมื่อก่อสร้างสามหลังนะครับ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะไปยังตำแหน่งที่ยืนนะครับ แล้วก็เมื่อไม่แสดงผลนะครับ ก็บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเมื่อเริ่ม turn โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เคลื่อนย้าย แม่เหล็กไฟฟ้านะครับ แล้วไปยังที่พื้นที่ต้องการนะครับภายใน แปด ช่องได้นะครับ แล้วก็เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันนะครับโดยตรงหรือมาตกโอกาส หกห้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เอฟเฟกต์พื้นที่แล้ว ตอนโลกนะครับในแถว ก็จี้ติดตัวเขานะครับ เอส คิว ติดตัวเขา ส่วนจี้นะครับเมื่อตกแลนด์มาร์คของเรานะโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวแล้วก็ใน turn ของฉันนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันนะครับโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสร้างแลนด์มาร์คทันที และเคลื่อนย้ายนะครับ ของ อี โว นะครับ เราไปที่ตำนานกันนะครับ ตำนานก็ นี่เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เหมือนกันนะครับ ก็เพิ่มอย่างทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช่ เพิ่มทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ skill กับ G ก็เหมือนกันแต่เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมเปิดดูว่าจะได้อะไรไหม อ่านี่เรามา login เอ ว่าแล้ว เดี๋ยวผมมีแพ็คนี้ครับ แพ็คพิเศษไปดูว่าจะได้อะไรในนี้ ผมว่าได้ A ผมมี A บวก A บวก A บวกหนึ่ง A บวกสอง โอเค ขาด A บวกสอง แล้วก็ตามนี้แล้วกันนะครับ ผมเพชรผมมีอยู่หมื่น